พี่เอ็มมีอะไรให้ผมใส่ ที เอ็น ที ไปปะ
ตายหนึ่ง
เกิดใกล้อยู่ผมโดดลงบ้านได้
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like
บนหลังคา เรามีคน
ตายสองตายสอง
it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
ระวังวิ่งดัน
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
อุ้ยเฮียมีตัวล็อกรูแตก แรกแรกแรก
I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh,
ตายตาย
hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh.
ต่อไก่ตาย
And this is just the beginning.
มันอยู่
I need a big change, help me feel like living.
ตายห่าไส้ สัตว์
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
ไอ้คุณเห็ด
And we all got
แล้วต้องวิ่งกลับไปลบก่อนนะ
ตาย
dreams. We
สันนิษฐานไว้ก่อนว่ามีสามตัว
โอเคเตียงเสร็จแล้ว
บางคนไม่เหงาเหงาเหี้ยตอนนี้
นี่ตรงนี้เลยแหละผมอะตัวตึงพนมเปญ
เก็บปืนก่อนดีกว่าแม่งเดี๋ยวปืนลั่น
เฮ้ยเก็บเหมือนกันแหละ
เสร็จเสร็จแล้วจิ้วมาเร็วเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเซ็ตใจมากก็เติมไม่ทัน
เออพี่ใกล้ๆอ่ะเซฟโคตรใกล้เลยนะเนี่ยเรามีของแค่ในกระเป๋าอ่ะ
ป้าเตียงเสร็จยัง
เสร็จแล้วพี่เตรียมเสร็จแล้ว
จอดตรงไหนดีคุณเอ็ม
เจาะฝั่งที่เนินเราได้เปรียบไหม
ได้
มั่นใจว่าบ้านมันไม่มีระเบิด
นั่นจะดิ
มั่นใจพี่มีก็น้อยมากเดินเข้าไปตรงๆได้เลย
ปิดอ่ะคุณโต้ไปเตรียมกระปุกออมสินมาลูกระบาด
<laughs> เอาเลยคุณเอ็ม
ตาย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไม่โผล่
โซ่วิ่งวิ่งเรียบเนินล่างมาได้ไหมจะดูหลังคาแดงอีกฝั่งให้
ระวังตัววิ่งข้างนอกนะ
ไปบนหอบนหอ
หามุมยิงอยู่
นอนหลังคาไอ้เหี้ยลงมา พาแดงตายนะพี่มันลงไปฝั่งนู้นแล้ว
เดทบทเข้ายัง
ยังรอพี่เบียร์นะมาเร็ว
ช่วยเติมหน่อยมันราคาเยอะมากอะแรงแดดกดได้ปะน่ะแรงแดดกดอะเพื่อน บนเหตุอะ
โอเคโอเค
ต่อได้พี่ต่อกำแพง
แตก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 
สวยผมจ่อยอีกลูก
โต้ระวังระวังก่อนระวังก่อน
โอ้ยเฮีย ข้างในรั้วห้าเจ๊แม่
ไม่มีอะไรใส่ ที เอ็น ที เหรอพี่เอ็มมีอะไรให้ผมใส่ ที เอ็น ที ไปปะ
ตายหนึ่ง
บนหลังคามีวิ่งอยู่
เออพี่เอ็มอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ
โอ้ยผมเหยียบระเบิดว่ะ
เห็นศพพี่โตพี่โตยังไม่เข้าไปใช่ไหมอยู่ข้างนอกใช่ไหม
กูอยู่ข้างในตายแล้ว
มี ที เอ็น ที ปะ
ไม่มีไม่มีต้องเอาไปเอาข้างนอก
มาเอาที่แงวเนี่ย ตายสองตัว
มีระเบิดปะเนี่ยคุณเนมตรงนี้
ไม่รู้ ผมยังไม่ได้วิ่งเลยผมแอบตรงเนี้ยศพตรงนี้สองศพนะ เออเอ้า ใครยิงผมอะ
ปืนระเบิดบนหอ
รั้วที่แตกฝั่งไหน
ฝั่งเนินก๊อต
ฝั่ง ฝั่งนั้นก้อนเลย
รีบมารีบมามันอยู่บนหอตอนนี้
ศพผมอยู่ตรงขอบกำแพงนะคุณโต มี ที เอ็น ที เหลือเจ็ดแปดลูกอ่ะ
มันเตรียมออกมาถ่ายแล้ว
ใช่ คุณโตยึดไว้ก่อนก็ได้พยายามอย่ายึกยักเยอะจะได้แบบ ไม่ตายบ้านมันระเบิด
ทำเตียงกันฝั่งไหนอ่ะ
ทำเตียงเนินที่มันชอบมาเลทเราเลยพี่
เกิดใกล้อยู่ผมโดดลงบ้านได้
ส่งรูปมาให้ดู
บนหลังคามันมีคนป่ะ เออเนี่ย
ตายสองตายสอง
ผมกำลังเติมแป๊บนึง ไม่เห็นนะพี่หลังคาไม่เห็นฝั่งเราหลังคาฝั่งเราไหม หลังคามี โดดลงไปหาพี่โซ่เจ็บมันเจ็บหนัก มันโดดลงไปหาพี่โซ่เจ็บหนักแล้ว
ตายแล้ว มันตายแล้ว
เอ้า ไอ้เหี้ย
โดนไถเหรอ
เออรถคว่ำพอดี ไอ้สัตว์เอ้ยโดนคนเอ๋อยิงด้วยไอ้เหี้ย
คุณเอ็มผมล็อกประตูหน้ามันอยู่นะ คุณเอ็มมาจอดได้ปะ ถ้าเกิดกู้ศพได้นะ
กำลังกู้ศพครับกำลังกู้ศพ
มันเปิดมาแล้วมันเปิดมาแล้ว
ไอ้เหี้ยชุดทำเตียงกู ไอ้เหี้ยในตัวมีแต่ขวานกับไม้ไอ้สัสปืนอยู่ในรถปวดส้นตีน
มีตัวขึ้นหอ
ระวัง
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย
เปิดประตูได้บานนึง
ระวังนะมันมาไถ
หอยิง
ข้างนอกแล้ว
คุณเอมเก็บล็อกได้ปะ
นะ
ผมถอดล็อกไว้ตรงนี้
โอเคเก็บละ
ระวังบนหอนะ นี่ถ้าจอดต้องจอดตรงนี้พื้นฟาวตรงนี้คุณเอ็มตรงกลางเนี่ย
โต้ระวังเสียงขวามือ
อุ๊ยไอ้เหี้ยไม่เห็นตัวคุณเอ็มมันเปิดประตูเข้ามา
ต้องรอเพื่อนดันขึ้นมาแล้วก็วิ่งปะทะไป
อุ้ยเหี้ยมีตัวล็อกรูแตกแลกแลกแลก คุณเอ็มอย่ามาตรงนี้นะ
อุ้ยอุ้ยใครยิงวะ
ข้างบน
ข้างบนข้างบนยิงเกือบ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 
มันมีมันมีมุมมันมีมุมที่ยิงได้อยู่อ่ะมันมีหลังคาแตกอ่ะระวังด้วย
ปาร์คอย่าวิ่งล้อตรงประตูนะมันมีระเบิดนะ ไอสัตว์ซ่อมธงตรงผมเลย
ใช่
เอ็นทีแปดสามกี่กี่ลูก
สี่ถึงห้ารั้วห้า
งั้นก็แปดร้อยสามข้างบนปัดมาก่อนพี่
แรกกอไก่
ไม่มีตัวเฝ้าอยู่ตรงรูแตกอ่ะ
มีนะพี่
รูแตก
ส่วนน่าจะตัวข้างนอกแหละ
รูแตก รูแตกชั้นในอ่ะมันล็อกผมอยู่อ่ะต้องให้คุณโซ่อ้อมไปยิงหน้ามันอ่ะ ผมเข้าไปวางไม่ได้
ตายตายคุณเอ็ม
ผมจะเข้าไปยังไงอ่ะไอ้เหี้ยพิซซ่าอยู่แม่งกลาง ปังระวังหลัง
มันมันวิ่ง
โดดลงมาอีกแล้วมันโดดลงมาอีกโดดลงมาอีกที่ตกผมเลย
ตายแล้ว ปาร์คดูดิ
ตก
ดูอยู่พี่ ตายตาย
เรือ
ตายแล้วพี่ตาย
แต่ไม่น่าจะ
เคลียร์แล้วตัวข้างนอกกัน
มีปืนอ่ะดักไว้ก่อนเลยตรงนั้นอ่ะเพราะว่ามัน
แลกแลกแลกจิ้ว
รู้เยอะปะลืม
เลิฟยูรีบมาเลย
<laughs> ไม่ต้องพูด
เฮ้ยเฮียมาล็อกประตูอีกแล้ว
เริ่มออกไทยออกมาล็อกประตู
นึงนะ
มันเอา มันเอา ที เอ็นทีไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยกอไก่กอไก่อยู่ข้างหน้ากอไก่จะเซิร์ชศพผม กอไก่ตาย
ตรงคือ บ้านกำแพงเลยนะ
ชนไม่ให้มันสะท้อนใช่ไหมไม่ให้มันสร้างกำแพงได้อะเป้าหมายเราอ่ะ
โอเคโอเค
แค่นั้นแหละ
แต่
อ๋อขอบขอบ
อ้าวเข้ามาใครตายวะเนี่ย
ขอบขวาเนี่ยนะ
ใช่ขวาหรือซ้ายก็ได้
แล้ว ผมจะถามคุณโต้ว่า
อืม
ข้างในมันมีประตูอีกนะมองยัง
มีแล้วมันมีแหละแต่มันห้าไง เราเจาะห้ามันลำบากกว่าสี่ใช่ปะล่ะก็
เฮ้ยมันอยู่ซ้ายมันมันอยู่มันอยู่ช่องซ้าย
มันโดดลงมันโดดลงมันโดดลง
ตายแล้ว
ก็คือเราพังสีเข้าไปใช่ไหมแล้วเอาไงต่อ
ใช่ใช่ เราฟังสี่เข้าไปก่อน
พี่สู้ออกก่อนพี่พี่สู้ออกก่อนผมจะโยนระเบิดเข้าไปไม่รู้เข้าเตียง
แป๊บนึงเอาปืนเก็บแป๊บนึง
คุณเอ็ม
นี่ พี่แคมป์มา ที เอ็น ที มากี่ลูก
เป๋าหนึ่งก็ นั่นแหละ
ผมเห็นแค่สี่ลูกอ๋ออยู่ข้างนอก
อืม
เป่าอยู่ไหนวะ
พอดำ
อยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อยู่ตรงกลางใจ
ตายมิสเตอร์จี
อ๋อเจอละ เป็นไงเป็นกระเป๋าพี่
พี่เบียร์ถอดล็อกถอดล็อก
สวย
มีระเบิดวางอีกบ้างพี่เบียร์
ไม่มีแล้วให้คุณเอ็มไปหมดแล้ว
เอาเป็นไงอยู่ปะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ตีทิ้งที่พี่
กระเป๋าพี่ผมวางกระเป๋า
กระเป๋ามันติด
ที เอ็น ที ไว้หน้า
เออ
กระเป๋ามันติดตัวกูหยิบไม่ได้กูทิ้งไม่ได้มาแล้ว อ่ะมันเปิดประตูชั้นสองอ่ะ มันปิดประตูใส่ผมอ่ะมันอยู่ตรงบานซ้ายอ่ะ
มันกำลังซ่อมธงพี่
มันอยู่ตรงนั้น
ตายห่าไส้สัตว์
อืมสวย
หยอดหยอดระเบิดใส่ตรงธงได้ไหม
เดี๋ยวได้กูกราบตีนเลย
ผมมี ระเบิดมืออยู่อันหนึ่งใครเอาปะ ไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
หลังบนหลังคาพี่เบียร์
เออ ตายห่าเลย
ล็อกฝั่งนู้นพี่
กูเอ้ย โอเค
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งซ่อมสู้แต่ละลูกเลย
โอ้ยต่อยผมเอ้ายิ้ม
เฮ้ยใครอะ
อะไรวะ
ตายแล้ว
ระเบิดวางครับ ระเบิดวางเอาไหม
เอาเอาเอา
ใครมีปืนระเบิด
นี่ไงระเบิดวางอยู่ข้างนอกฮะสี่ลูกอะโซ่ที่โซ่วางไว้อะ
เออว่ะเฮ้ยเอ้ยลืมพี่เบียร์หยิบมาหน่อยดิมีอะไรหยิบได้ปะ
ไม่มีหยิบมาได้ลูกเดียวเอ้ยไม่ได้ด้วยหยิบขึ้นเรือไม่ได้
ในรถมีของใส่พี่
ไปบนเห็ด
มันก็ต้องวิ่งกลับไปรถก่อนนะแป๊บนึง
ตาย
รถอยู่หน้าเราเลย
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง
โอ้ยเดี๋ยวเอาล็อกเลยเหรอ
กี้ทำอะไร
ไขเอาก็ได้นะพี่
ยิงสิร้อยเกียอะไรเนี่ยยิง แหม่
ใครจะเอาระเบิดมาดิ
ยิงมัน
โซ่โซ่
อันนี้คุณเอ็มเอาติดตัวไหม
เมื่อกี้
ทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
จบกัน
โอ้โหน้ำตาจะไหล
กระเด็นเข้ามาตายข้างใน
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวเอาล็อกพร้อม
ไม่ไม่มีเซตไข่มาใช่ไหมพี่
เอาไหมล่ะเดี๋ยวเอามาให้
เอาเอาเอา
ไปเลยอย่างมากมันก็แค่ล็อกเดียวอะล็อกทองอะ
เดี๋ยวจะลองโดดขึ้นหลังคาบ้านมันดูถ้าโดดขึ้นหลังคาได้
ได้นะ
อาจจะตก
ตายอีกหนึ่งหลังคา
เดี๋ยวพยายามโดดหลัง
เปิดประตูพี่ แคมป์เปิดประตู พี่แคมป์มันจะมีรูด้านข้าง เมื่อกี้มันลงมาจากไหนวะ
ล็อกกัน ล็อกล็อกกันคนละจุดอะพยายามอย่าวิ่งผ่านนะเพราะว่าถ้าวิ่งผ่านปุ๊บมันจะมีรูรั่ว แล้วเองก็จะตาย
อยู่ข้างบนพี่แคมป์ยิงขาได้พี่แคมป์มันโดดลงมาแล้ว
เฮ้ยมันลงมาได้ไงวะ
มันบั๊กพี่บั๊กเตียงแน่เลยเนี่ยมันสร้างเตียงบั๊กแน่เลย
ช็อตนี้ทำให้ผมงงเลยครับผมไม่รู้ว่าเขาลงมาได้ยังไงแต่ไม่เป็นไรครับก็เล่นกันต่อ ไอ้เหี้ยงงว่ะมันลงมาได้ไงวะ
ตัวทะลุลงมาเลยอะ
งงดี
ใช่ตัวมันทะลุลงมาเลยจ๋าไอ
เฮ้ยกระเป๋านี้มี
ถ้าเกิดเนี่ย
ปืนระเบิดเยอะเลยลูกปืนระเบิดอ่ะ
เป่าไอ้จิ้ว
เมาเลยเนี่ย ในกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าทรายเนี่ย
เอาล่ะ คำถามต่อไป ซีโฟครับยัง
ครับแล้ว
ครับ
แผนต่อไปพวกผมกะจะลง ซี โฟร์ แล้วครับเพราะว่าเจาะกำแพงเขาไม่ได้เลยเพราะเขาซ่อมธงตลอดเวลา
แต่เมื่อกี้เตียงมันอยู่ข้างบนแป๊บนึงนะ
มันไม่ใช่เตียงไม้ปาร์ค
ไม่รู้ทะลุ บาเลตยิงนัดเดียวก็แตกแล้วพี่
ใครตีอะไรวะ ตีกันเหรอ
ไอสัตว์มันเกิดมาอีกแล้ววะดิมันต่อยใหญ่เลย
เอา ซี โฟ แล้วก็ ที เอ็น ที สามลูกนะเผื่อไว้
อย่าเข้ามารูนี้นะรูหน้าบ้านมันนะวางระเบิดไปสองลูกนะ
แป๊บนึงพี่พี่ออกก่อนพี่ออกก่อน
อย่าปัก
ไม่ได้อยู่ใกล้ผมจะยิง
โอ้ยเหี้ยรถ กูเลยเชื่อเลย
รูแตกมา
ให้มันมาทางหลังเรา แตกตรงไหนพี่ข้างบนเหรอ มองมามา อ่ะ อุ้ยมี ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ในพุ่มหน้ารถเลย
ไอสัตว์เออ
ตายกูตายคู่เลยไวสัตว์
เออเออกำลังไปกำลังไป
ผมเดียวกับผมเลยโอ้
ครับ
มึงถ้ามึงไม่มีปืนนะมึงตายนานแล้วไอ้ควย วิ่งอย่างนี้ไอ้เหี้ย
อยากรู้จริงๆว่าเหลือกี่ลูก ทำไมกูยิงไม่ออก
จะมีคนอยู่ข้างในว่าน่าจะตายหาหมดแล้ว
มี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 ข้างนอกก็มี
ไม่งั้นเดี๋ยวต้องไม่นั้นถ้าประตู
โอ้โหหินพัง
ตายอีกหนึ่ง
ติดไม่ติดก็ยิงไม่ออกเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัดเช็คลูกบั๊ก
พี่แคมวิ่งเข้ารถเลยพี่วิ่งเข้ารถวิ่งเข้ารถ
เออ มันตายแล้วใช่ไหมตอนที่ยิงพี่อะ
ผมไม่เห็นแล้วผมวิ่งเข้ามาแล้ว
มีล่มลงเมืองท่านะเดี๋ยวมันน่าจะวิ่งล้อน้ำไปนะ สองสามตัว ผมวิ่งถึงสี่แยกแล้วอ่ะห้าแยก
เป่านี้อะไรเนี่ยอ๋อระเบิด โคตรไข่
ขอคนที่มีประจำหน้าที่หน่อยทำอะไรกันบ้างเนี่ยมีใครจะมารับไหมหรือว่าผมต้องวิ่งฝ่าไป ใครมีหน้าที่อยู่แล้วก็มีหน้าที่ไป
มัน มันเอารถไม่ได้ รถมันขับไม่ได้ ผลัก
ทุกคันเลยเหรอสามสี่คันอ่ะ
มาเป็น อืม
มันเปิดประตูมันเปิดประตู
ไม่ได้เปิด
มันเหยียบพี่
มันมา มันเอามาวางไว้ข้างพุ่ม
อ๋อ
โอ๊ย
เสียงสับปะรด
รถ
อืม
หลุดใหญ่เลย
ไม่ทันหรอกวะเนี่ยครึ่งแล้ว
ไม่ทัน อืม
ยิงเล่นไปก่อน
อืมดันเข้าไป
อ้าวผมจะ
ระเบิด
เรื่อยๆ
วิ่งกลับ
เลย
เวลาเลทไม่พอแล้วครับผมมาบ้านเขาก็สี่ทุ่มละผมเลยตัดสินใจให้ยิงเล่นเพราะว่าถ้าเกิดเราลง ซี โฟร์ ไปเนี่ยยังไงเราก็ไม่ได้ของเขา
แต่ถามแอดแม่งเลย ว่าสุด
ไอสัตว์เอ้ยโดนระเบิด
ชาติหนึ่งแล้วอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกคือผมนั่งฟังนะเงียบนั่งฟัง
เฮ้ยอยู่อยู่กำแพงอยู่บนหัวเห็ดมีตัวนึง
มีตัวบนหลังคาด้วยส้มอ่ะ
ใช่ ๆ ตัวนั้นแหละ
ตายอีกหนึ่ง
หือ ทำไมมีระเบิดข้าง ๆ เตียงวะ
โอ้ยมีใครมีเข็มปะ
เวลาวางวางไงเอาซีโฟแปะประตูแปะแปะขอบสองแปะสองอันเหรอแล้วก็
โอ้กูนึกว่าเพื่อนดีนะยิงไปก่อน
มันมันยังเอาเข้ามาไม่ได้คุณเอ็ม มันมีตัวอยู่รอบนอกอยู่อะ
กำแล้วผมวิ่งเข้ามาทำเพี้ย
บนหลังคาตาย
มันต้องเอาไปแอบไว้ก่อน
สวย พี่บอม มันอยู่ตรงไหนไอ้ปาร์ค
ผมอยู่ตรงรถแล้วพี่มันตายแล้วมันตายแล้วตัวข้างนอก
ไม่ๆมันมันอยู่ตรงไหน เออ โอเค
รอบนอกคือแถวไหนผมเคลียร์ให้มา
อุ้ยนอนอยู่นอนอยู่
โอ๊ย
แม่งเอ้ยเสิร์ฟ
หรือแตก
มันอยู่ตรงต้องเอาระเบิดมือปา
นอนอยู่รู้แตก
หน้าบ้านคือตรงไหนอ่ะ
หน้าโบสถ์อ่ะ
ต้องรีบดัน
มันทำลวดหนามแล้ววะ
อยู่กับผมอยู่กับผมตัวหนึ่ง
รถหนาวยังไม่ถือว่าเป็นรั้วดิ
เราเราไม่ใช่รั้วพี่ มีมีด้านหลังตัวหนึ่งพี่ ข้างนอกสุดเลย พี่เดียวพี่ครับ
ตายมิสเตอร์จี เอา ที เอ็น ที มาแปะได้นะ
พี่แคมป์นี่นี่พี่แคมป์ผมวิ่งใส่มันอยู่พี่แคมป์
อยู่กับผม เออ
ที่ผมอยู่นี่
พี่บอมพี่บอมพี่บอมทำไง
ตายไอ้เฮียแม่งกว่าจะซูมได้ไอ้เฮียแม่งต้องต้อง ต้องย่ออีกอะ
อืม
มัน
ตะโขบอะ
มันคุณโตจะต้องการ
ผมโดนสไนว่ะ มีทนายมีสไนล็อกที่ใต้ ขอยป้าปะ
ของผม เออน่าจะเป็นของวันนั้นที่มันทำแล้วมันไม่เอาไปอ่ะพี่ที่มันวางระเบิดเราอ่ะ
มีตัววิ่งมาเติมนอกบ้านตายแล้ว
เราจัดต่อได้นี่อ๋อระเบิดมา
ออกไปเลยพี่
ว่าไง
เอ็น ที อยู่ในนั่นน่ะสี่ลูก ในรถอ่ะ
อยู่ตรงทุ่งโล่งนะอยู่ตรงทุ่งโล่งทางทิศทางทิศใต้อ่ะ
ป้าป้าไม่ต้องวิ่งมาหากูนะ
น่าน่าจะโดนมันลากไปพี่หรือว่ามันฟาร์มนั่นแหละ โอ้อืมได้พี่เดี๋ยวกำลังวิ่งไปหา ชักแม็กแม่งชัก
พี่เองพี่เอง
ตายแล้วเอ็มจี
เฮ้ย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 ศพผมศพผม
ไอ้เหี้ยว่าแล้วมึงอยู่ตรง
ศพผมมีกระเป๋าเซ็กไข่
พี่ทำอะไรเนี่ย
กูนอนดักอยู่ไง
ในกระเป๋ามีอะไรไหมพี่
ไม่มี
บนเห็ดบนเห็ด
ความ
หนึ่งพวกผมตัวหนึ่ง
ผมยังไม่เห็นชื่อ
เออ
เฮ้ย
คุณโซ่อะ
ปืนติด
นี่หน่อยชุดส้มชุดส้ม
โล่งระหว่างเรา
ป่วยปืนติด
ตายหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยผมคิดว่ามันเป็นสโคปไกล
พี่พี่เบียร์มีมีมีพี่
ไม่มี
เบียร์แนวเดียวกันกับพี่มันวิ่งไปหาพี่
ใจเย็นๆมันมีตัวที่วิ่ง
พี่ไปพี่ไป ใครอยู่ข้างในบ้างนะเมื่อกี้มีตัวหนึ่งนะพี่อยู่คนละฝั่งกับรถเลยอะนั่งอยู่ใกล้ๆรถเลย
ตายแล้ว
ไปหาก่อน มีเพื่อนไหมเนี่ยไม่รู้
เออมีบัตรฟ้าด้วยเว้ยเห็นไหม
พี่พี่ของพี่ของพี่ มามามา อย่าอยู่นานเดี๋ยวโดนขโมย
โอเคโอเค
ดูปืนดิดูเขาเอามา แล้วจากไหนอะหลัง
ระเบิดไม่ทันจอนี้ก็
ป้าไม่มีปืนเหรอ
หลังคาหลังคาสองตัวนะ
ยิงพี่ได้แล้วได้แล้ว ตัว เพื่อนเพื่อนโจโดนแตก
ตายหาไส้สัตว์
ยิงยิงรัวๆ เฮียนอน
กอไก่ตายบนหลังคา หลังคาขึ้นเยอะ
ไม่โดน
เฮียปืนแจม
ซัดกันยับ มั่ว นั่นไง รู้เลย
ไอ้ไอ้เฮียกอไก่ตายแล้ว
เอ้ยมาเชเต้มาหลัง
หลังพี่เหรอแมว
หลังเนินทิศอีอ่ะหน้าเราใกล้ๆเลยอยู่หลังเนินตรงนั้นน่ะ มันหมอบไปหลังเนินอ่ะ ตาย มีปืนด้วยสัตว์
หลังคาหลังคาตกหลังคาตก
แน่ อะไรยิงวะ
มุมขวาบึ้มบัมซัมเบ้
ก็ยิงผมอยู่ใกล้ๆเลยพี่โจนอนอยู่พุ่มด้านหน้าเลยตรงข้ามมานี่เลย โดดไปยิงไม่ได้อีกอยู่พุ่มใหม่นี่เลยพี่พุ่มกอหญ้า ข้างๆเลยอะ
ตายแล้ว ไม่หมด
บุ้มต่อไหมมี ที เอ็น ที เปล่า
โดนปล้นไปแล้ว
อ๋อกำแพงห้านี่ว่ะ
หลังคาหลังคา
เอ้ยงูเขียวมาเชเต้มาอีกแล้ว เอส อี เอ้ยไม่ใช่เออเอส
หลังคาหลังคา
อี เอส อี อ่ะ เอส อี แนวเดิมแนวเดิมเลยทิงกี้มาอีกแล้ว
ดูให้แป๊บนึง
มาเชเต้อะ
ให้หาเลย
หลังคาตายหนึ่ง
มีอีก
หลังคาโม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 อีกตัวหนึ่ง
ใช่ไอหัวน้ำเงินน่ะ
ที เอ็น ที อยู่ในรถในกระเป๋า
หลังคาตายหนึ่ง
เอ เอส อี มาอีกแล้ว
แคมป์มีปืนยัง
ยังครับเดี๋ยวผมเอาที่รถ
อ่า ฝากหน่อยแคมป์ตรงนี้มี ผมจะตายละ
มาที่รถนี่มาใส่ที่รถนี่
วิเห็ดเห็ดเห็ด หมุนเห็ดมันล็อกเราอยู่รู้แตก
ไอ้ตัวที่ยิงผมไม่ใช่ตัวนี้มันไม่มีปืน หน้าผมสามตัว
รั้วนอกตรงใกล้ๆรถตัวหนึ่งอยู่ข้างใน
ตายแล้วใกล้รถอ่ะ
เฮ้ยมันโดดลงแล้วมันทะลุพี่มองทะลุเหรอ
อืม
ใช่พี่คนละตัวตายแล้ว อ๋อเฮียผมก็โดนข้างบนสุยอีก
ตายข้างบนอะ
เฮ้ยใกล้
ดีตี
แด้กอไก่ หลังจากนี้ก็หมดเวลาเลยแล้วครับกลับบ้านแล้ว ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย